สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงในช่วงเดือนมีนาคมปี 2566 ของชาวลัคนาราศีมังกร ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวง การงาน การเงิน และก็ความรักนะคะ ชาวมังกร เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะว่าในช่วงเดือนมีนา จะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณบ้างนะคะ ทั้งการงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะ ดูเหมือนคุณมีความสุข มีความสุขมากในชีวิตช่วงนี้นะคะ เป็นความสุขความอิ่มเอมใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน 10 เหรียญมาเต็มค่ะช่วงนี้นะคะ เดือนนี้มั่นคงนะคะ เรามาเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนละกันนะคะ มีการเริ่มต้น มีการขยับขยาย นี่ คุณเป็นคนที่มองการไกล แล้วก็มีความละเอียดอ่อน คิดแบบลึกซึ้ง ลุยพร้อมสู้นะคะ เป็นคนเป็นนักวางแผนก็ได้นะคะ เห็นมีการเริ่มต้นเกิดขึ้น หรือบางคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจอาจจะมีการขยับขยายในเรื่องของกิจการการงานนะคะ หรือลงทุนอะไรต่างๆเพิ่มขึ้น หรือบางคนที่ถ้าทำงานประจำก็อาจจะมีงานที่2เกิดขึ้นนะคะ เป็นสิ่งที่คุณได้คิดได้ไตร่ตรองมาอย่างยาวนานเหมือนกันก่อนที่คุณจะตัดสินใจออกไปนะคะ อย่างรอบคอบว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยเป็นมันมาทางประมาณว่าสิ่งที่คุณถนัดนะคะ อยากจะเริ่มต้นเป็นงานที่คุณรักคุณชอบก็ได้ค่ะ คุณมองเป้าหมายอย่างชัดเจน แบบต้องทำให้ได้ ต้อง หมายถึงว่าต้องทำต้องเอาให้ได้ประมาณนั้นในเป้าหมายในงาน ตรงที่ตรงแหล่งตรงตำแหน่งนั้นประมาณนั้นนะคะ ด้วยความสามารถของคุณนะคะ คุณมีพลังกายพลังใจที่เต็มเปี่ยมนะคะ Nine of Cups เป็นความรู้สึกที่มันอิ่มเอมหัวใจมีความสุขนะคะ มีความสุขเป็นงานที่คุณรักนะคะ เพราะที่ผ่านมาคุณก็เป็นคนที่ตัดสินใจได้เด็ดเดี่ยว Eight of Swords นะคะ ตัดสินใจได้เด็ดเดี่ยวได้ชัดเจนนะคะ ได้ชัดเจนได้แม่นยำนะคะ ประมาณนั้น เพราะคุณสู้ด้วยตัวคุณนะคะ และก็จะมีคนที่อยู่รอบๆตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ญาติพี่น้องนะคะ เขาจะมาคอยช่วยเหลือคุณ มาสนับสนุนคุณ มาแบบ ชี้แนะแนวทาง มีแต่ความรู้สึกที่มันดีๆ ที่มันคล้ายๆกับว่าคุณเจอกัลยาณมิตรที่อยู่รอบๆตัวคุณ เขาเป็นแรงผลักดัน ทำให้คุณสู้นะคะ คอย support คอยดูแลคุณอยู่นะคะ อาจจะเจอปัญหาบ้าง แต่คุณก็นิ่ง คุณก็นิ่ง ความนิ่งเท่านั้นที่จะสยบปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้ บางคนอาจจะเจอ เพื่อนในที่ทำงานหรือคนรอบข้าง หรือคนที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอาจจะก๊อปปี้ในเรื่องของการทำงานของคุณก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่แบบลับๆล่อๆไม่ค่อยเปิดเผยสักเท่าไหร่ แต่ตัวคุณรู้นะ แล้วคุณก็พยายามจัดการ อยู่นะคะ เป็นสิ่งที่เป็น ความลับก็ได้ เป็นความลับ แต่ตัวคุณรู้นะคะ ตัวคุณรู้ อาจจะมีความลับเกิดขึ้น หรือการคัดลอกผลงานก๊อปปี้ ประมาณนั้น ธรรมดาค่ะ มันเป็นเรื่องปกตินะคะ ทำงานกัน เป็นทีมในสถานที่ทำงาน หลายคนหลากหลายความคิด หลากหลายความรู้สึกอารมณ์ เราไม่สามารถที่จะเดาใจใครได้ อ่านใจใครออก แต่ก็ พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ หลีกเลี่ยงให้ไกล ได้เท่าไหร่ยิ่งมาก ยิ่งดีที่สุด แล้วก็ support ดูแลตัวเอง Nine of Wands นี่ไง ในเรื่องของการงานนะคะ คุณจะได้เริ่มต้น มีคน หน้าตาดี เป็น คนที่จะ มาติดต่อในเรื่องของการงาน เป็นการเดินทางมา อาจจะเกี่ยวกับคนที่ มียศ มีตำแหน่ง ในหน่วยงาน ราชการก็ได้ เขาเดินทางมาเพื่อที่จะมอบโอกาสในการเริ่มต้นนะคะ เกี่ยวกับ การงานสำหรับคุณ Nine of Pentacles ก็มาในเรื่องของความมั่นคง ก็มีเหมือนกัน นี่ตัวคุณนะคะ Queen of Wands เลยนะคะ เป็นราชินีเลยนะ ในการเริ่มต้นลงทุนการงานนะคะ เด่นแล้วก็ดีมาก มันมีทั้งความมั่นคงเกิดขึ้น เป็นการเริ่มต้น เป็นการขยับขยาย ด้วย ความสามารถ ด้วยสิ่งที่คุณอดทนรอคอยมา คุณวางแผนมาไว้อย่างดี เพราะฉะนั้นคุณก้าวต่อไปด้วยความมั่นคงหนักแน่น แล้วก็ชัดเจนที่สุด ไพ่ใบสุดท้ายของคุณ 10 เหรียญ มาเต็มนะคะ ในเรื่องของการงาน ขอไพ่เพิ่มเติมให้นะคะ 10 เหรียญแล้วยังจะเพิ่มอีก เอาชัดๆไปเลยนะคะ ในเรื่องของการงานนะ อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหม Knight of Wands King of Wands Knight of Cups ระวังอาจจะมีปัญหาติดขัดบ้างนะคะ อาจจะมีปัญหาติดขัดบ้าง แต่คุณก็จะได้ผู้ช่วยที่ดีนะคะ King of Wands เป็นคนที่มีตำแหน่งเป็นหัวหน้างานคุณก็ได้ค่ะ เป็นคนที่มียศมีตำแหน่งที่อายุเยอะมากกว่าคุณ เขาจะมาช่วยคุณมาแนะนำหรืออาจจะมาร่วมหุ้นลงทุนไปกับคุณก็ได้ในเรื่องของการงานนะคะ เขามาด้วยความมั่นคงนะคะ ส่วนคนนี้นะคะ Nine of Cups คนนี้มาด้วยความจริงใจ มาด้วยความรู้สึกที่แบบช่วยเหลือ เป็นความรู้สึกที่จริงใจที่เปิดเผยนะคะ เป็นนักรบก็ได้ เป็นคนที่มี เป็นคนที่บุคลิกดี เป็นการเดินทางมานะคะ หรือบางคนอาจจะไปเจรจาติดต่อลงทุนหรือกับหน่วยงานหรือองค์กรอะไรบางอย่าง คุณอาจจะได้รับข่าวดี เขาคนนี้เขาอาจจะเดินทางมาเพื่อที่จะ อนุมัติ ในเรื่องของ การเงิน การงาน กับตัวคุณก็ได้นะคะ ประมาณนี้ เป็นข่าวดี เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ต่อไปในเรื่องของการเงินนะคะ การงานผ่านไปด้วยดี เพราะฉะนั้นส่งผลในเรื่องของการเงินก็ย่อมดีได้ด้วยเหมือนกันนะคะ มีการเริ่มต้น มีการลงทุนเกิดขึ้น นี่ไง มีทั้งคนช่วยเหลือคุณ แล้วก็เหมือนกับ มีฐาน หลักทรัพย์ค้ำประกันที่แบบมันมั่นคง นะคะ เป็นหลักทรัพย์ต่างๆ ที่มันมั่นคงที่ทำให้ตัวคุณดูในช่วงนี้ ดูโดดเด่นแล้วก็มั่นคงมากนะคะ เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มเติมให้นะคะ ในเรื่องของการเงิน Two of Cups Knight of Swords Three of Pentacles นะคะ ในเรื่องของการเงินมีผู้ช่วยเข้ามาจริงๆด้วยค่ะ มีผู้ช่วย มีบริการ มี หุ้นส่วนที่คุณที่จะสามารถสานต่อหรือลงทุนเจรจาไปได้ เป็นคนที่ถูกใจ แล้วก็เป็นคนที่ มีความสามารถนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถ ไปต่อได้นะคะ มีการเดินทางเกิดขึ้นแล้วก็ชัดเจนในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นการ ร่วมหุ้นลงทุนมากกว่า 2 บุคคลขึ้นไปนะคะ มากันแบบเป็นทีมงานประมาณนี้นะคะ ต่อไปในเรื่องของความรักนะคะ ความรัก หน้าไพ่ยังไม่ค่อยเด่นชัดมากสักเท่าไหร่ เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มเติมให้นะคะสำหรับในเรื่องของความรัก Strength Nine of Pentacles Temperance ไพ่บอกว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ เป็นคนที่เก่งและแกร่งนะคะ เป็นคนที่ เหมือนกับว่าสวยหล่อเชิดหยิ่ง เป็นคนที่ไม่ง้อเท่าไหร่ในเรื่องของความรัก ขอโฟกัสไปในเรื่องของการเงิน ดูแบบ เริ่มอู้ฟู่แล้วนะคะ มีเงินเหลือกินเหลือใช้ แต่ช่วงนี้อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน มีการโยกย้าย balance อะไรบางอย่าง เพื่อที่จะให้เกิดในเรื่องของความสมดุล ไม่มีความรัก <laughs> ช่วงนี้จะเด่นในเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็เป็นคนที่แบบสู้ๆลุยๆอ่ะ ขอเพิ่มเติมให้อีกนะ อ่ะ รอบนี้จะมีไหม Seven of Pentacles The Chariot Eight of Cups หันหน้าแบบตั้งหน้าตั้งตาหาเงินอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ลุยนะ เป็นคนที่ลุยนะคะ The Chariot นะคะ Eight of Cups มันยังเป็นความรู้สึกที่ เป็นความรู้สึกดีนะคะ คุณอาจจะถ้าพูดถึงในเรื่องความรักก็อาจจะ เจอความรักดีๆ ผ่านในเรื่องของการงานการเงินนี่แหละ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ เป็นความรู้สึกดีๆ ที่เริ่มสานต่อจากแบบ คุยคบกันไปก่อน เป็นเพื่อนไปก่อนประมาณนี้นะคะ Eight of Cups มันเป็นความรู้สึกที่เป็นที่หนึ่ง เป็นการเริ่มต้นก็ได้ เป็นการเริ่มต้นนะคะ อาจจะเริ่มจากคนรู้ใจก็ได้ค่ะ คนรู้ใจประมาณนั้น คนรู้ใจจากเพื่อนก่อน เข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วค่อยสานต่อ แล้วค่อยคุยกันไปเนาะ ในเรื่องของความรักนะคะ แต่ถ้าเป็นคนเก่าๆ รักเก่าๆ ความรักเก่าๆ ที่ผ่านมาเหมือนคุณได้ตัดสินใจได้เด็ดเดี่ยวแล้วนะคะ ไม่อยากจะมีแล้ว บางคนนะ ในเรื่องของความรักตัดสินใจแบบเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวออกมาแล้วนะคะ ไม่เอาแล้วนะคะ อาจจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาก็ได้ แต่ถ้าเป็นคนเก่าๆ คนเดิมๆคือ คุณตัดแล้ว ตัดออกใจแล้ว ตัดออกจากใจทิ้งจนหมดแล้วนะคะ โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ สู้ๆต่อไปนะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ